ประเทศที่มีจำนวนทหารประจำการอยู่แค่ไม่กี่หมื่นนาย แต่ถูกจัดอันดับความแข็งแกร่งให้อยู่ในอันดับที่ 19 ของโลก พวกเขาทำได้อย่างไร ภายใต้ภาพลักษณ์ของดินแดนแห่งธรรมชาติอันกว้างใหญ่ หาดทรายสีทอง และไลฟ์สไตล์ที่ผ่อนคลาย ยังมีอีกด้านหนึ่งที่โลกกำลังจับตามอง นั่นคือ Aussie Defence พลังทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดชาติหนึ่งในซีกโลกใต้ ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อพิทักษ์ทวีปอันโดดเดี่ยวและกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ จัดอันดับสุดยอดอาวุธที่ดีที่สุดของออสเตรเลีย ผลผลิตแห่งนวัตกรรมและพันธมิตรที่แข็งแกร่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้อง Down Under อันดับที่ 22 EF88 Austeyr เขี้ยวเล็บประจำกายของเหล่า Diggers ปืนเล็กยาวจู่โจมดีไซน์ล้ำยุค สัญลักษณ์แห่งทหารราบออสเตรเลีย ประเภท ปืนเล็กยาวจู่โจม Assault Rifle บทบาท อาวุธประจำกายมาตรฐานของกองทัพออสเตรเลีย มันคือเครื่องมือสังหารที่อยู่เคียงข้างทหารในทุกภารกิจ คุณสมบัติเด่น EF88 คือการอัปเกรดครั้งใหญ่จากปืน F88 รุ่นเดิม มันถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ใหม่ทั้งหมด น้ำหนักเบาลง สมดุลดีขึ้น และมาพร้อมรางพิคาทินีเต็มรูปแบบสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริมยุคใหม่ มันยังคงความแม่นยำและระยะยิงอันยอดเยี่ยมของปืน bullpup แต่เพิ่มความคล่องตัวและความน่าเชื่อถือให้สูงขึ้นไปอีกขั้น อันดับที่ 21 Sig Sauer P320 X Carry Pro อัศวินข้างกาย ปืนพก modular ยุคใหม่ ที่เข้ามาแทนที่ตำนานปืนพกที่รับใช้ชาติมาอย่างยาวนาน ประเภท ปืนพกกึ่งอัตโนมัติ Pistol บทบาท อาวุธสำรองสำหรับนายทหาร หน่วยรบพิเศษ และเจ้าหน้าที่ระดับสูง คุณสมบัติเด่น P320 คือผู้ชนะในโปรแกรมทดแทนปืนพกของกองทัพ จุดเด่นคือระบบ modular ที่สามารถถอดเปลี่ยนโครงปืนและลำกล้องได้หลายแบบ มาพร้อมระบบลั่นไกที่เฉียบคม และศูนย์เล็งที่พร้อมรองรับ Red Dot Sight มันคือปืนพกที่ทันสมัย ปลอดภัย และปรับแต่งได้ตามความต้องการของยุคสมัยอย่างแท้จริง อันดับที่ 20 F89 Minimi สายฝนแห่งกระสุน ปืนกลเบาที่มอบอำนาจการยิงกดดันข้าศึกให้กับทหารราบระดับหมู่ ประเภท ปืนกลเบา Light Machine Gun บทบาท อาวุธยิงสนับสนุนระดับหมู่ Squad Automatic Weapon สร้างม่านกระสุน 5.56 มิลลิเมตร เพื่อกดดันและตรึงข้าศึกไว้ คุณสมบัติเด่น F89 คือปืนกลในตำนานอย่าง FN Minimi ที่ผลิตภายใต้ใบอนุญาตในออสเตรเลีย มันคือการผสานระหว่างอำนาจการยิงต่อเนื่องของปืนกล กับน้ำหนักและความคล่องตัวที่ใกล้เคียงปืนเล็กยาว ทนทานใช้งานง่าย และเป็นที่ไว้วางใจในสนามรบมานานหลายทศวรรษ อันดับที่ 19 FGM 148 Javelin หอกพิฆาตยานเกราะ อาวุธต่อสู้รถถังแบบประทับบา ที่เปลี่ยนทหารราบธรรมดาให้กลายเป็นนักล่ารถถัง ประเภท ขีปนาวุธต่อต้านรถถังแบบพกพา Anti-Tank Guided Missile บทบาท มอบอำนาจการทำลายล้างยานเกราะทุกชนิดให้แก่ทหาร สามารถซุ่มโจมตีและทำลายรถถังที่ทันสมัยที่สุดได้ คุณสมบัติเด่น Javelin คือยิงแล้วลืม Fire and Forget ของจริง พลยิงเพียงล็อกเป้าแล้วยิง จากนั้นก็เคลื่อนย้ายหนีได้ทันที ตัวจรวดจะพุ่งเข้าหาเป้าหมายเอง และยังเลือกโหมดโจมตีจากมุมสูง ซึ่งเป็นจุดที่เกราะของรถถังเปราะบางที่สุดได้ อันดับที่ 18 Bushmaster PMV Protected Mobility Vehicle สัญลักษณ์แห่งการเอาตัวรอด ยานเกราะที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อฆ่า แต่เกิดมาเพื่อปกป้องชีวิตทหารจากทุกสิ่ง ประเภท ยานเกราะป้องกันการซุ่มโจมตี MRRP Like Vehicle บทบาท ขนส่งทหารเข้าสู่พื้นที่อันตรายอย่างปลอดภัย ออกแบบมาเพื่อรับมือกับทุ่นระเบิด และการซุ่มยิงโดยเฉพาะ คุณสมบัติเด่น Bushmaster คือความภาคภูมิใจของออสเตรเลีย มันพิสูจน์ตัวเองในสงครามอัฟกานิสถานและอิรัก ด้วยการออกแบบ V-Hull ที่ช่วยเบี่ยงเบนแรงระเบิดจาก IED ออกจากห้องโดยสาร มันช่วยรักษาชีวิตทหารออสเตรเลียมานับไม่ถ้วน และยังส่งออกไปทั่วโลก อันดับที่ 17 Boxer CRV ป้อมปราการเคลื่อนที่ของทหารม้า ยานรบที่ให้ทั้งการลาดตระเวนที่เหนือชั้น และอำนาจการยิงที่รุนแรง ประเภท ยานรบทหารราบ ลาดตระเวน Infantry Fighting Vehicle บทบาท หัวหอกในการลาดตระเวนยุคใหม่ ให้การสนับสนุนทหารราบอย่างใกล้ชิด และต่อกรกับยานเกราะข้าศึก คุณสมบัติเด่น Boxer คือ IFV ที่ทันสมัยที่สุดในโลก ติดตั้งปืนใหญ่ 30 มิลลิเมตร และจรวดต่อต้านรถถัง Spike LR2 มันมีกรอบป้องกันแบบ modular ที่ปรับเปลี่ยนได้ และมีความคล่องตัวสูง นี่คือยานรบที่ออกแบบมาเพื่อสงครามเครือข่าย Network Centric Warfare อันดับที่ 16 M1A1 Abrams SA อสูรเหล็กแห่งภาคพื้นดิน รถถังหลักที่มอบอำนาจการชกที่หนักที่สุดให้กับกองทัพบกออสเตรเลีย ประเภท รถถังหลัก Main Battle Tank บทบาท เป็นหัวหอกในการบุกทะลวง ทำลายล้างยานเกราะทุกชนิด และยึดครองพื้นที่ยุทธศาสตร์ คุณสมบัติเด่น M1A1 Abrams คือราชาแห่งสนามรบ แม้จะเป็นรุ่นที่ปรับปรุงโดยออสเตรเลีย SA มันยังคงความน่ากลัวด้วย ปืนใหญ่ 120 มิลลิเมตร และเกราะคอมโพสิตที่แข็งแกร่ง ออสเตรเลียกำลังอัปเกรดเป็น M1A2 SEPV-3 ที่ทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อรับประกันการครองความได้เปรียบภาคพื้นดิน M77 Howitzer สายฟ้าฟาดจากระยะไกล ปืนใหญ่ลากจูงน้ำหนักเบาที่ยิงได้ไกลและแม่นยำอย่างไม่น่าเชื่อ ประเภท ปืนใหญ่ลากจูง Towed Howitzer บทบาท สร้างความได้เปรียบด้วยอำนาจการยิงสนับสนุนจากระยะไกล ทำลายที่มั่นและกองกำลังข้าศึก คุณสมบัติเด่น M77 ใช้วัสดุไทเทเนียมทำให้น้ำหนักเบามาก สามารถขนย้ายทางอากาศด้วยเฮลิคอปเตอร์ได้อย่างรวดเร็ว แต่ที่เด็ดที่สุดคือ เมื่อใช้ร่วมกับกระสุนนำวิถีด้วย GPS อย่าง M982 Excalibur มันสามารถยิงทำลายเป้าหมายที่ระยะ 40-70 กิโลเมตร ด้วยความแม่นยำระดับนัดเดียวจอด อันดับที่ 14 M142 HIMARS กล่องเครื่องมือแห่งการทำลายล้าง ระบบจรวดหลายลำกล้องที่เปลี่ยนเกมในสนามรบยูเครน และ Australia ก็กำลังจะมีมัน ประเภท ระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง Multiple Launch Rocket System บทบาท โจมตีและทำลายล้างเป้าหมายเป็นวงกว้าง ในแนวลึกของข้าศึกอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด คุณสมบัติเด่น HIMARS คือความคล่องตัวและความแม่นยำ มันยิงได้ทั้งจรวดนำวิถี GMLRS ที่มีระยะยิงกว่า 80 กิโลเมตร และในอนาคตยังสามารถยิงขีปนาวุธทางยุทธศาสตร์ ATACMS PRSM ที่มีระยะยิงไกลหลายร้อยกิโลเมตรได้จากแท่นยิงเดียวกัน อันดับที่ 13 NASAM NASAMS ผู้พิทักษ์น่านฟ้า ระบบป้องกันภัยทางอากาศจากนอร์เวย์ ที่สร้างโดมเหล็กปกป้องเป้าหมายสำคัญ ประเภท ระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยกลาง Air Defense System บทบาท สร้างเขตสังหารบนท้องฟ้า เพื่อป้องกันเป้าหมายสำคัญจากการโจมตีของเครื่องบินรบ โดรน และขีปนาวุธร่อน คุณสมบัติเด่น NASAMS ใช้ขีปนาวุธ AIM 120 AMRAAM แบบเดียวกับที่ยิงจาก F-35 ทำให้มันมีอำนาจการทำลายล้างสูง ระบบเรดาร์และการบัญชาการที่เชื่อมโยงเป็นเครือข่าย ทำให้มันสามารถรับมือกับภัยคุกคามหลายรูปแบบพร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันดับที่ 12 P-8A Poseidon ดวงตาแห่งโพไซดอน นักล่าใต้มหาสมุทร เครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลที่อันตรายที่สุดในโลก ประเภท เครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลต่อต้านเรือดำน้ำ Maritime Patrol Aircraft บทบาท ปกป้องน่านน้ำอันกว้างใหญ่ของ Australia ค้นหาและทำลายเรือดำน้ำและเรือรบผิวน้ำของศัตรู คุณสมบัติเด่น P-8A ถูกสร้างบนพื้นฐานของ Boeing 737 แต่ภายในอัดแน่นไปด้วยเซ็นเซอร์ล้ำสมัย เรดาร์ และโซโนบุยส์ที่ใช้หย่อนลงทะเลเพื่อฟังเสียงเรือดำน้ำ ที่สำคัญมันไม่ได้แค่หา แต่มันล่าได้ด้วย มันสามารถบรรทุกตอร์ปิโด MK54 และขีปนาวุธฮาพูนเพื่อสังหารเป้าหมายทันทีที่เจอ อันดับที่ 11 E-7A Wedgetail ผู้ควบคุมเกมแห่งสมรภูมิ เครื่องบินแจ้งเตือนและควบคุมทางอากาศที่เปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการลอยฟ้า ประเภท เครื่องบินแจ้งเตือนล่วงหน้าทางอากาศ AWACS บทบาท เป็นดวงตาบนท้องฟ้าของกองทัพ ตรวจจับภัยคุกคามทางอากาศได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร และบัญชาการรบให้กับเครื่องบินขับไล่ คุณสมบัติเด่น หัวใจของ Wedgetail คือเรดาร์เมซารูปทรงกระดานโต้คลื่นบนลำตัว ที่ทรงพลังกว่าเรดาร์จานหมุนแบบเก่า มันสามารถติดตามเป้าหมายได้ 360 องศาพร้อมกัน และถือเป็นหนึ่งในระบบ AWACS ที่ดีที่สุดในโลกในปัจจุบัน อันดับที่ 10 F/A-18F Super Hornet แตนพิฆาต เครื่องบินขับไล่สารพัดประโยชน์ที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่า ครบเครื่องที่สุดลำหนึ่งของโลก ประเภท เครื่องบินขับไล่หลากบทบาท Multi Role Fighter บทบาท เครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่ไว้ใจได้ ทำได้ทุกอย่างตั้งแต่ครองอากาศ โจมตีภาคพื้นดิน โจมตีเรือรบ คุณสมบัติเด่น Super Hornet คือกระดูกสันหลังของกองทัพเรือสหรัฐ และเป็นกำลังสำคัญของออสเตรเลีย มันบรรทุกอาวุธได้หลากหลาย มีพิสัยการบินไกล และมีระบบเรดาร์ AESA ที่ทันสมัย มันคือม้างานที่พร้อมรบในทุกสถานการณ์ อันดับที่ 9 EA-18G Growler ผู้ก่อกวนแห่งสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อาวุธที่มองไม่เห็น แต่สามารถชี้เป็นชี้ตายในสนามรบ ประเภท เครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare Aircraft บทบาท ปิดตาและหูของศัตรู โดยการก่อกวนสัญญาณเรดาร์ สัญญาณสื่อสาร และระบบป้องกันภัยทางอากาศ คุณสมบัติเด่น Growler คือ Super Hornet ที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นนักรบไซเบอร์ มันสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ AGM-88 HARM เพื่อทำลายระบบป้องกันภัยของศัตรู เปิดทางให้เครื่องบินโจมตีลำอื่นเข้าไปทำงานได้อย่างปลอดภัย ออสเตรเลียเป็นชาติเดียวในโลกนอกจากสหรัฐที่มีเครื่องบินรุ่นนี้ อันดับที่ 8 F-35A สายฟ้าฟาดล่องหน เครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ที่นำออสเตรเลียเข้าสู่ยุคใหม่แห่งการรบทางอากาศ ประเภท เครื่องบินขับไล่หลากบทบาท Stealth Multi-Role Fighter บทบาท นักล่าบนท้องฟ้า มีภารกิจทั้งการครองความได้เปรียบทางอากาศ และการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินอย่างแม่นยำ โดยที่ศัตรูไม่รู้ตัว คุณสมบัติเด่น F-35 ไม่ใช่แค่เครื่องบิน แต่มันคือเซ็นเซอร์ลอยฟ้า คุณสมบัติล่องหน Stealth ทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากมาก ระบบเซ็นเซอร์รอบตัวเครื่อง DAS และหมวกนักบินอัจฉริยะทำให้นักบินสามารถมองทะลุเครื่องบินได้ มันคือผู้เปลี่ยนเกมอย่างแท้จริง อันดับที่ 7 JASSM-ER Joint Air to Surface Standoff Missile เงาแห่งความตายจากฟากฟ้า ประเภท ขีปนาวุธรั่นยิงจากอากาศยาน Air Launch Cruise Missile บทบาท อาวุธโจมตีระยะไกลสำหรับ F-35 และ Super Hornet ใช้ทำลายเป้าหมายมูลค่าสูงที่ได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนา คุณสมบัติเด่น JASSM-ER มีคุณสมบัติล่องหน Stealth ทำให้เรดาร์ตรวจจับได้ยากมาก และมีระยะยิงไกลเกือบ 1,000 กิโลเมตร มันสามารถเจาะทะลวงเป้าหมายที่แข็งแกร่งได้ด้วยความแม่นยำสูง อันดับที่ 6 Long Range Anti-Ship Missile มัจจุราชแห่งท้องทะเล พิฆาต ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบอัจฉริยะที่เกิดมาเพื่อส่งกองเรือของศัตรูลงสู่ก้นบึ้ง ประเภท ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ Anti-Ship Missile บทบาท นักฆ่าเรือรบ Ship Killer ที่ยิงได้จากทั้งเครื่องบิน คุณสมบัติเด่น คือขีปนาวุธที่ฉลาดมาก มันมีคุณสมบัติล่องหน บินเลียดผิวน้ำ และที่สำคัญคือมันมีปัญญาประดิษฐ์ AI ในตัวที่ช่วยให้มันค้นหาและเลือกเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงสุดในกองเรือศัตรูได้ แม้จะถูกก่อกวนสัญญาณ GPS อันดับที่ 5 Canberra Class LHD ฐานทัพลอยน้ำ เรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่สามารถส่งกำลังทหารหลายพันนายขึ้นบกได้ทุกที่ในโลก ประเภท เรืออู่ยกพลขึ้นบก บรรทุกเฮลิคอปเตอร์ Amphibious Assault Ship บทบาท เรือธงแห่งการส่งกำลังบำรุง และปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบก เปรียบเสมือนเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็ก คุณสมบัติเด่น เรือชั้นแคนบอราทั้งสองลำ คือเรือรบที่ใหญ่ที่สุดที่ออสเตรเลียเคยมีมา มันสามารถบรรทุกทหารได้กว่า 1,000 นาย ยานเกราะนับร้อยคัน เฮลิคอปเตอร์โจมตีไทเกอร์ และเฮลิคอปเตอร์ลำเลียง MRH-90 ได้หลายสิบลำ มันคือสัญลักษณ์แห่งการแผ่อำนาจของออสเตรเลียในภูมิภาค อันดับที่ 4 Hobart Class Destroyer ปราสาทเหล็กแห่งมหาสมุทร ราชันแห่งกองเรือที่ติดตั้งระบบป้องกันที่ทันสมัยที่สุดในโลก ประเภท เรือพิฆาตป้องกันภัยทางอากาศ Air Warfare Destroyer บทบาท เป็นบอดี้การ์ดของกองเรือ มีหน้าที่ป้องกันภัยทางอากาศ ต่อต้านขีปนาวุธ และบัญชาการรบทางทะเล คุณสมบัติเด่น หัวใจของเรือชั้นฮอบาร์ตคือระบบรบ Aegis Aegis Combat System และเรดาร์ SPY-1D VA อันทรงพลัง มันสามารถตรวจจับ ติดตามและยิงสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศ หลายร้อยเป้าหมายได้พร้อมกัน ด้วยขีปนาวุธ SM-2 และ Evolved Sea Sparrow ESM จากท่อยิงแนวดิ่ง VLS 48 ท่อ อันดับที่ 3 Collins class Submarine ปีศาจแห่งความเงียบที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เกลียวคลื่น เรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่อันตรายและเงียบที่สุดลำหนึ่งของโลก ประเภท เรือดำน้ำโจมตี Attack Submarine บทบาท นักล่าใต้น้ำที่ทำหน้าที่ซ่อนตัวเพื่อรวบรวมข่าวกรอง ปฏิบัติการพิเศษ และไล่ล่าเรือรบเรือดำน้ำของศัตรู คุณสมบัติเด่น เรือดำน้ำชั้นคอลลินส์คือความสำเร็จทางวิศวกรรมของ Australia แม้จะเป็นแบบดีเซลไฟฟ้า แต่ด้วยเทคโนโลยีการเก็บเสียงขั้นสูง และระบบโซน่าที่ยอดเยี่ยมทำให้มันเงียบจนยากที่จะตรวจจับได้ มันคือหนึ่งในเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่อันตรายที่สุดในโลก และเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุดใต้ผิวน้ำ อันดับที่ 2 Tomahawk Land Attack Missile สัญญาแพทย์แห่งสมรภูมิ ขีปนาวุธร่อนที่เปลี่ยนเรือพิฆาตและเรือดำน้ำให้กลายเป็นอาวุธโจมตีทางยุทธศาสตร์ ประเภท ขีปนาวุธร่อนโจมตีภาคพื้นดิน Land Attack Cruise Missile บทบาท ทำลายเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ที่อยู่ลึกเข้าไปในดินแดนข้าศึก จากระยะไกลนับพันกิโลเมตร คุณสมบัติเด่น การที่ Australia ตัดสินใจจัดหา Tomahawk ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์ มันคืออาวุธโจมตีก่อนที่แท้จริง ด้วยระยะยิงกว่า 1,500 กิโลเมตร มันสามารถยิงได้จากท่อยิง VLS ของเรือพิฆาตชั้นโฮบาร์ตและจากเรือดำน้ำในอนาคต ทำให้ Australia สามารถโจมตีเป้าหมายมูลค่าสูงได้ โดยไม่ต้องเสี่ยงนำเครื่องบินเข้าไป อันดับที่ 1 SSN AUKUS Future Nuclear Power Submarine และแล้วก็มาถึงจุดสูงสุดของการจัดอันดับ อาวุธที่ไม่ได้แค่เปลี่ยนแปลงสมรภูมิ แต่มันคือนิยามใหม่ของพลังแห่ง Australia ประเภท เรือดำน้ำโจมตีพลังงานนิวเคลียร์ Nuclear Power Attack Submarine SSN บทบาท อาวุธแห่งการป้องกันขั้นสูงสุด Ultimate Deterrence มันคือเครื่องมือที่รับประกันว่า Australia จะสามารถปฏิบัติการได้ทุกที่ในโลกตลอดเวลา คุณสมบัติเด่น 1. ความทนทานไร้ขีดจำกัด SSN ไม่ต้องโผล่ขึ้นมาเพื่อชาร์จแบตเตอรี่เหมือนเรือดีเซล มันสามารถดำอยู่ใต้น้ำได้นานหลายเดือน ตราบเท่าที่ลูกเรือยังมีเสบียงอาหาร 2. ความเร็วและการเข้าถึง มันสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงใต้น้ำไปยังอีกซีกโลกหนึ่งได้โดยไม่มีใครรู้ตัว 3. อำนาจการทำลายล้าง มันจะถูกติดตั้งอาวุธที่ทันสมัยที่สุด ทั้งตอร์ปิโดและขีปนาวุธ Tomahawk 4. เปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิง การที่ Australia จะได้ครอบครองเทคโนโลยีนี้ ซึ่งปกติมีแค่ 6 ประเทศในโลก ภายใต้ข้อตกลง AUKUS กับสหรัฐและอังกฤษ มันคือการยกระดับชาติขึ้นเป็นมหาอำนาจทางทหารอย่างแท้จริง SSN-AUKUS ไม่ใช่อาวุธที่สร้างมาเพื่อใช้ในวันนี้ แต่คือหลักประกันแห่งอนาคต คำเตือนที่เงียบงันจากใต้ท้องทะเลลึกว่า ทวีปแห่งนี้จะไม่ถูกคุกคามได้โดยง่าย ผ่านไปแล้วกับ 22 อันดับสุดยอดอาวุธของ Australia แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Australia เหนือกว่าหลายประเทศในโลก อันดับพิเศษ AUKUS and the Five Eyes พันธมิตรและข่าวกรอง อาวุธที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในคลังแสง แต่คือข้อมูลและเพื่อนที่คุณมี ประเภท พันธมิตรทางยุทธศาสตร์และเครือข่ายข่าวกรอง บทบาท เป็นตัวคูณพลัง ที่ทำให้กองทัพออสเตรเลียแข็งแกร่งกว่าขนาดของตัวเองหลายเท่า คุณสมบัติเด่น สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของ Australia คือการเข้าถึงเทคโนโลยีและข่าวกรองระดับสูงสุดของโลก Five Eyes พันธมิตรข่าวกรองที่แนบแน่นที่สุดในโลก สหรัฐ อังกฤษ แคนาดา นิวซีแลนด์ Australia ทำให้ Australia รู้สิ่งที่ศัตรูกำลังทำก่อนใคร AUKS ไม่ใช่แค่ข้อตกลงซื้อเรือดำน้ำ แต่มันคือการแชร์เทคโนโลยีขั้นสูงสุด ทั้ง AI ควอนตัมคอมพิวเตอร์ และอาวุธไฮเปอร์โซนิก ความสามารถในการทำงานร่วมกัน Interoperability กับกองทัพที่ทรงพลังที่สุดในโลกได้อย่างแนบสนิท นี่คือพลังที่แท้จริงที่ทำให้ศัตรูต้องคิดหนัก กับสุดยอดเขี้ยวเล็บของดินแดน Down Under Australia หากว่าคุณผู้ชมอยากให้เราเจาะลึกอาวุธของชาติไหนเป็นชาติต่อไป คอมเมนต์บอกเราที่ด้านล่างได้เลยครับ และถ้าคุณชื่นชอบสาระความรู้ทางทหารแบบเจาะลึก อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ